โอเค เอาเหมือนนะครับ ส่วนนี้ผมกาโพผม ดุนคุงกับ <laughs> raccoon ที่มีเอ่ออะไรยื่นๆออกมาตรงนี้ <laughs> มันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ ไม่มีอะไร กับเกม Mad Father Minecraft Mad Father กับใครเอ่ย
โอ้มองดุนยุงที่กำลังชัวมา
มอง
ชูช่อ ชูฉัน
นี่ใครเนี่ย
กิบุริอ่ะ
โอเค อยู่ใน part ที่หกนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นแค่
เฮ้ยอายาลิค่ะอายาลิ
โอเค นี่ก็ raccoon ยะนะครับ raccoon ยะ
<laughs>
ไอ้ raccoon ยะ โอเคก็ เมื่อกี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดถึงมันว่าไงดี ไม่รู้คุณกิฟเขาคิดได้ไงครับเป็นเป็นความคิดของคุณกิฟนะครับชี้ชี้
เอาก็เห็นมันยืนยืนใกล้ๆกันแล้วโผล่พอดีเฮ้ยเอ้ยย่อปุ๊บเอาใช่เลยอ่ะ
อืมฮึก็เป็นดุ้นที่มันแบบว่าเอ่อ มีน้ำน้ำแดงๆติดอยู่ด้วย
ดุนเปื้อนเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวดุนเปื้อนเลือด
แล้วก็คมเลยครับโอเคช่างเถอะเรารู้สึกว่ามัน
ไปเปิดซิงใครมา
อนาถ ก็ไม่รู้สินะ โอเคเราเข้าสู่นรกนะครับ Nether อุ้ยว้าว อ้าวอันนี้ผมไม่เกี่ยวแล้วคุณกิฟตกเองนะ <laughs> คุณกิฟเดินผิดฝั่ง <laughs>
ไม่โหดร้ายอ่ะ
ฝั่งนั้นมีอะไรวะ
แล้วทำไมอีกฝั่งเขาไม่ทำอะไรไม่ได้
คุณพระช่วยอ่ะลงไปดูซิลงไปดูเลย <laughs> โอเคตรงนี้ก็
ไม่รอดแล้ว
มันบอกให้ใส่ ใส่ไว้ในหีบนะโอเคเราใส่แล้วมั้ง
มาเตือนอีกรอบหนึ่ง
เจออีกรอบหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ไปไหนต่อวะ เฮ้ อุ้ยว้าย
เฮ้ยอ้าว
จะ
แล้วเรียกมึงอ่ะ
ตายแล้วครับเดี๋ยวรอกัน ตกลาวาเฉยคืออะไร
คืออะไรเมื่อกี้คือเดินเข้าไปใกล้ประตูก็เปิดเองเหรอ
น่าจะอย่างนั้นนะแต่ผมคลิกฟันทีหนึ่งนะมันก็ล่วงเลย
โอ้
ทะลุเลย เดี๋ยวอุ้ยเออเป็นประตูด้วยเออฮะ พอดีตอนตอนที่ผมไปเมื่อกี้ไม่มีไฟผมเลยสงสัย
อ๋อ
ดึงเข้าไปวิวเจเนริโว โอเค
<laughs>
Lady First ครับผม อือหือมีเหมือน อุ้ยหูมีทางช่องว่างได้ไหม เหมือนเพชรลอยอยู่วะ
ไปได้เปล่า
เออโอเคได้
<laughs> ไม่เหมือนเบรกคุณจีอ้าว ประตูอีกเหรอ
อืม ประตูอีกอันหนึ่งเหรอ แค่นี้เลย <laughs> โอเคเราก็เข้าไปดูนะครับว่าจะมีอะไรต่อไป น่าจะกลับไป หาพ่อไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับอุ้ย เหมือนอยู่ในอยู่ Nether เลยไหมวอร์ด มีหูชุดเกราะ enchant book เต็มเลยเว้ย นี่มันจะให้เรา
โอ้โห
craft อะไรกันแน่มีธนูด้วย เมื่อกี้ผมว่าเราได้ fireball แล้ว
โอ้ enchant book
Next station boss next station boss โอเคโอเคโอเค enchant เราทำอะไรได้บ้างคุณกิฟต์ช่วยบอกหน่อยอ๋อนี่ไงมีมีแท่นตีเหล็กแล้วจะเอาไว้เอาดาบมาไว้ enchant ของได้นะครับ ใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วมันใช้การยังไง สอนหน่อยครับ
อ๋อเนี่ยเอาธนูวางไว้ช่องแรกแล้วก็เอาหนังสือวางไว้ช่องสอง
ธนูเดียวเดียวเหรอดาบไม่ได้นะครับ
มันเป็นธนูยิงระเบิดอ่ะ
โอ
น่าน่าน่าใช่มั้งมั้ง
้ โอเคมีเสียงตีเหล็กด้วย เออฮะผมได้ธนู enchant มาแล้วหนึ่งอันนะครับตอนนี้ ยัดธนูไว้เลยผมเชื่อว่าใช้ มีสู้ใช้ธนูแน่ๆเลย
อ๋อมันแล้วแต่อันด้วยหนังสือ enchant แต่ละอันก็คุณสมบัติต่างกัน
อ๋อ แล้วมันดูไงอ๋อมี flame หนึ่งอ๋อนี่ไงอ๋อโอเคเข้าใจละมีกันไฟ โอเคถึงเวลาของการ craft เล่นนะครับ <laughs> แล้ว อันไหนเป็นอันไหนผมจะรู้ได้ยังไง เอ เล่มไหนมันเพิ่มอะไร knockback โอเค knockback ได้
นอกจากใช้กระดาบ
อ่าฮะ อันนี้ fire aspect เอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า นี่
อุ้ยเขาเพิ่งเห็นว่าเขาเวลหกห้า
ผมห้าเก้า <laughs> เยอะเลย คือรู้สึกว่าเราจะเจอกับตัว ตบไอ้พวกนี้เยอะ <laughs> เยอะมากอะ ก็เลยได้เยอะโอเค เอาต่อไปเป็นส่วนตัวสิ อันนี้ protection สี่โอเคใส่สิครับรออะไรอยู่ อ่ะต่อไป อันนี้หมวก helmet ใช่ไหมก็จะเป็น flame ปะไม่ใช่ flame knockback ไม่ใช่ knockback power I got that power ไม่ใช่ protection โอเค protection ก็ protection โอเค โอเคใส่เกราะไว้นะครับไว้เผชิญหน้ากับตัวละคร ที่เราจะเจอต่อไป มีกางเกงปะ ไม่มีโอเค
อืมกางเกงฝั่งนู้น
อืมมีเหรอ
อืม
ไหนวะ อ๋อนี่นี่โอเคโอเค
เอ๊ะนิวคูมีมี
กางเกง
protection อีกปะ
อะไรนะ
มี protection เหลืออีกปะ
protection คืออะไร
เอามาป้องกันอะเพิ่มพลังป้องกัน
อ๋อ protection เหรอ
หมายถึงใช้ทั้งตัวหรือยังถ้ายังไม่ทั้งตัวก็
ไม่มี ยัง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 ขาดกางเกงอยู่ครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ผมมีแต่ knockback power เนี่ยมันใส่กางเกงไม่ได้ ในรองเท้าอ่ะรองเท้า รองเท้าได้วัดเด็ก knockback ไม่ใช่ power ไม่ใช่ อืมช่างมันเถอะผมใส่แค่นี้ก็ได้ อ่ะครบเซตนะครับเซต diamond ส่วนที่เหลือก็ ช่างมัน พร้อมไปยังครับคุณกิฟต์
เออ
เดี๋ยว
เออ
วอด
ไปหยิบลูกธนูอ่ะ
เออฮะ
ตายแล้วของไม่ตกค่อยดีหน่อย
<laughs>
ไปไป ทางน้ำต้องไหมเนี่ย ไปไป
ขยะเต็มเบย
ไป
พันสอง ไหนดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง นะลืมลืมลืมถอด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  พันสอง ก็ไม่ได้ดีชีชะ ไม่เอาก็ได้วะ งอนแป๊บ
เดี๋ยว
ถ้าตายนะคุณกิ๊ฟ พร้อมไฟยังเอ่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
save ยัง save ยัง
ต้องหา อ้าว
โอเค
save save save
ลุยเลยแล้วกันนะครับทางนี้จะเป็นทางไปสู่บอสนะครับซึ่งน่าจะเป็นพ่อของเราอุ้ย
โอ้ย วิ่งชนไฟ
อะไรวะ อืมฮึอุ้ย
นี่
ว้าวย่อดูแป๊บ
โอ้โห
นั่นเหมือนพ่อจับแม่ของเราไว้นี่โอ้โหมีการยืนมองแม่ด้วยนะ
เออ ตกลงเนื้อเรื่องมันแม่จับพ่อหรือพ่อจับแม่
พ่อเอาแล้ว <laughs> ยิงก่อนเลยแม่
อ้าว
มาใช่ไหมล่ะอายะ แม่จริงๆด้วยเหรอ แม่ เธอไม่ควรจะมาที่นี่นะ ทำไมทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะยิงแม่ยิงพ่อเลย เธอเห็นทางที่เธอมาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมล่ะอายะจ๋า เต็มไปด้วยตัวประหลาดพวกนั้นมากมายใช่ไหมล่ะ
นี่คุณดูดิ
ฮะ
ยิงติดไฟอ่ะ
ว้าวฉันไม่อยากให้ใครเป็นเหยื่อนะ เธอโกหกเธอไม่ชอบมาเรียใช่ไหมล่ะเธอรักพ่อของฉันใช่ไหมล่ะแม่เธอก็เลย you didn't like them เธอไม่ชอบความรู้สึกพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ฉันรักพ่อ ฉันรักพ่อของฉันเหมือนกันฉันรู้สึกว่ามาเรียเหมือนเอาพ่อของฉันไปนะฉันกลัวเหลือเกิน ฉันหายใจไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> ฉันรู้ว่ามันเป็นยังไงนะใช่แล้วที่อย่างที่เธอพูดมา ไอ้ครุส ฉันก็รับไม่ได้ที่พ่อกับมาเรียอยู่ด้วยกันด้วยนะ แล้วเธอยังรักพ่อหรือเปล่าคะคุณแม่ ฉันไม่รู้ว่าฉันไม่ต้องการให้ เขาไปจากใครเด็ดขาดนะ ฉันก็เลยจะเอาเขามาเอง <laughs> แต่ไม่แม่โดนขังนั่นสิ ทำกันไม่ได้นะถ้าเกิดขาดพ่อไปฉันก็อยู่คนเดียวสิฉันไม่ต้องการอย่างนั้นนะฉันต้อง ฉันอยากอยู่กับพ่อ นะ แม่เอาฉันไปด้วยได้ไหมอ่ะได้โปรดเถอะ ไม่ได้หรอกนะฉันต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปและมีความสุข และมีความสุขนะ ฉันไม่ได้ทำไม่ได้หรอกฉันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ ไม่มีใครเป็นอย่างนั้น <laughs> ไอ้นั้น มันก็ไม่มีใคร รอดชีวิตไปได้หรอกนะ
โอ้โหดูข้างหลังแม่ดิ
วอด อ่าตอนนี้ที่รัก ไปพวกเราไปเถอะนะ คุณพ่อ พ่ออย่าไปนะพ่อรักธนูไปก่อนนะ นี่ยิงใส่พ่อยิงไม่โดน อายะอายะ คุณพ่อโอ้พ่อตาย
อ้าว
ยังยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวนะแม่ชุดเกราะหู อายะทำไมไม่ฟังแม่ล่ะ
อายะฆ่าพ่อทำไมลูก <laughs> อุ้ย
<laughs> อย่าเอาพ่อไปนะ ออกไปจากออกไปจากทางของฉันนะ วอดมาทำอะไรเหรือยิงก่อนได้เปรียบครับยิงก่อนได้เปรียบ ยิงแม่ก่อนได้เปรียบ แม่ทำอะไรเหรอแม่เล็งธนูมาแล้วเหรอแม่
ทำไมเขาเห็นแม่เป็น skeleton นะ
ตอนนี้เราก็คงต้องจัดการรุมสกรรมแม่นะครับ <laughs> อ้าวตายแล้ว เอาง่ายจังอุ้ยอะไรวะ
โอ้ย
อู้สปอนเต็มเลยเดี๋ยวลามมันนะครับฟาดหูฟาดติดไฟ โอ้ยเยดฟาดเสียหลักโอ้โหเห็นโหด โอ้มีซอมบี้ต่างๆนานามากมายโอ้โหใครยิงธนูวะ โอ้โหเกิดเรื่อยๆเลยครับคุณปลา มาโอ้โหติดไฟอ้า มา ไฟใช่ไหมพวกนาย เฮ้ยมีโอเคโอเคผมเห็นตัวตัวคุณกิฟฝั่งขวามีตัวยิงเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องยิงเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ spawn ใหม่เหรอจ้าตัวเธอ spawn ใหม่เหรอยิงแม่มเลยยิงเลยยิงต่อเนื่อง เฮ้ย โอ้ โอ้ใครตีข้าพเจ้าใครกล้าดียังไง
เดี๋ยว
นี่ฟาดติดไฟแล้วนาย โอเคยิงต่อยิงต่อยิงต่อ เล็งเป้ายัง เล็งอ๋อตายซะแล้วเดี๋ยวนะอีกฝั่งหนึ่งน่าจะมีนี่ไง อ้าวโอ้โห
อุ้ยทำไมมีคิวไปด้วยอะ
อุ้ยมีมีมี คุณพระ นี่มัน ปลวกในตำนานนี่นะ โอ้โหปลวกปลวกปลวก เจอไฟ เจอดาบไฟทีเดียวหลับครับ เคเคเคมามาดิปลวกจ๋า จะไปไหนปลวก
เออเออเออ
เคเคเคยิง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 
เอ๊ะทำไม
อ้ายปิวเลย
ว้าวโทษ
ไฟแล้วครับแม่จ๋า อ่ะตายซะแล้ว มีอีกปะอุ้ย โอ้ข้างบนนี้เองเหรอแม่จ๋าแม่อยู่แห่งไหน เอาธนูไฟอันนี้เป็นห่วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วง ขอยิงธนูไฟหน่อยนะจ๊ะ โดนมันเนี่ย เหมือนไม่โดนนะ <laughs> วอตอย่ามาไฟข้าพเจ้านะ ไฟเหรอครับอ้าวอ้าว
อุ้ย
ตายซะแล้ว เออเออ สปอนเรื่อยๆเลยพวกนาย มา แม่ครับขอโทษนะแม่ต้องยิงแม่หน่อยนะ โดนไหมเนี่ยไม่โดนเลย What the hell
ไม่เกิดไกลจัง
เออ
เออ
โอ้โหเยอะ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  โอ้โหติดไฟอ้า โอ้ นี่มันอะไร มันมันโหดร้ายก็เช่นนี้อย่านะอย่าทำอะไรเขาเลยนะอย่าอย่าร้องนะอย่าร้องโอ้ย โหเยอะจังวะ โอ้เยอะมากเลยอ่ะ เคเคหูสปอนมาใหม่อีกคุณพระ ให้เวลาได้จัดการบอสก่อนได้หรือไม่ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเคโอเคยิงบอสยิงบอส
ทีพีไม่ได้ด้วยโอ้โหตายแล้ว
เอาสวิม โอเคโอเคตายยังตายเรียบร้อยแล้ว โอ้ยยังเกิดอีกแล้ววะ คืออะไร โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุม มีแมงมุมด้วยโอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
เขาเมาเลยนะเนี่ย
คุณกี้มาช่วยด้วย Help me please help me please โอ้ยจะตายแล้วนะครับ
แล้วกีเขาไปไหนวะเนี่ย
โอ้แม่เจ้าจะตายแล้ว ใจเย็นๆพวกนายอย่าเพิ่งฆ่าเร็วมาก หนูรับไม่ไหว
ตายซะ
โอเคโอเคธนูธนูยิงมันเลย ไม่โดนอีกคุณพระเดี๋ยว เวลาเล็งไม่มากครับพี่น้อง เอามาไม่เล็งเป้าแล้วยิงเลย เล็งไม่ยิงโดนไฟอีกกรัม โอ้โห รีบกินข้าวแล้วทำไมตอนนี้รู้สึกว่าเรา <laughs> เพิ่มเพิ่มเนื้อเองโดยอัตโนมัติเลยไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีมากโอ้โหยิงมาเลยเหรออุ๊ย อะไรนักหนาวะ ขวางกูจัง เดี๋ยวผมสนับสนุนให้ก็ได้ ตายจะตายแล้วนะ
อ้าว ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย โอ้
ทางไหนต่ออ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายขวางกิฟขวางกิฟอีกฝั่งหนึ่ง โอ้มันไปบอลอะไรกันนักหนาเนี่ย ตายได้ดิวะตายได้ดิวะ เกิดบ่อยจุงเบย
อ๋อ
เกิดบ่อยจังเลย เนี่ยรั้วเนี่ยมาปะเนี่ยโอ้โหยังมาอีก
เป็นสีดำแล้วเริ่มเป็นสีแดงแล้ว
อุ้ย คุณกีฟข้างบนนั่นมาอะไร
โอ้ย
คุณพระช่วยอืม เอาเหรอครับเอาเหรอครับ
โอ้ย
เอาใช่ไหมครับเยอะนะครับ
เดี๋ยวต้องมี
เกิดบ่อยนะครับตัวอะไรอีกครับเนี่ยโอ้
แก๊สแน่เลย
my god โอ้จะตายโอ้โหมันปล่อยไฟมาแล้ว คุณพระช่วยกูตายแล้วครับตายแล้วครับได้ครึ่งดวงครับพี่น้องครึ่งดวงเละครับ โอเคโอเคเดี๋ยวขอตุนของก่อนนะ
โอ้ โหวิส
มีวิทย์ด้วยเลย
ตาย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 ค่ะตาย
เดี๋ยวนะธนูเหลือไหม
ปาน้ำยาทำไม น้ำยาเหรอ
เคียงเหลือธนูอยู่นะครับยังพอสู้ไหว โอเค
หรือ
อึ๊บ อ่ะถูกเผา วัดดะ โอเค ไฟต่อก็ได้ เอาใช่ไหมติดไฟนะใช่ไหมนายนี่หลับเลยนัดนัดเดียวหลับ
อ้าว อยู่ไหนอะ
หึ
อยู่ไหนอะ
อยู่ขวา
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โอ้
ทำไมเขาไม่เห็น
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้คลิปจัดการผีไปก่อนซอมบี้ก่อน
โอเคโอเค
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะ มอง ตายดีวะ อย่ายื้ออย่ายื้อเยอะ รีบตายไปซะ
เดี๋ยวเขาดูหลังให้เดี๋ยวเขาดูหลังให้
โอเคเรียบร้อยอีกข้างบนปะ นั่นข้างตรงกลาง เยอะจังวะอ๋อข้างบนมีแถบเลือดอยู่โอเคเหลือสามครั้ง เห็นแล้วเห็นแล้ว อีกสามครั้งใช่หรือไม่อู้
ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่
เดี๋ยวธนูหมดก่อนนะนาย อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้ยเกิด เหลือสองครั้งอีกสองครั้งอีกสองครั้งเอ้ย ไม่ต้องสามอยู่หรือไม่ไม่เกี่ยววะ
อ๋อหรือว่าต้องวนสี่รอบถึงจะเป็นหนึ่งครั้ง
สี่เลยนะ
เนี่ยสี่ทิศอะสี่ทิศถึงจะเป็นหนึ่งครั้ง
เยอะไปนะธนูจะหมดก่อนไหมเนี่ย
หมดก็คงต้องเสกออกมา
เออฮะ โอ้เกิดมาให้โดนยิงตายโอเคเลิศ โอ้ย ยุ่งกับกูจัง รีบตายไปซะ แล้วแม่ก็โหดจังอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้ my god ซอมบี้เด็กด้วย เล็งใหม่อ่ะยิงใหม่ ตายไม่ตายโดนไม่
<laughs> นี่แน่
เฮ้ย มาสปอนบ้างเนี่ย รำคาญเหลือเกินทำอะไรไม่ได้เลือด มามามาไฟมาไฟใช่ไหม อยู่มาสปอนเลยดีกว่าเล็งสูงๆหน่อยได้โอเคตรงนี้แหละ ผมเกิดตรงหน้าตาตาเลย เข้ามาเข้ามามา
อ๋อตายละ
โอเค
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอ๋อ
โอ้โหแกน
โอ
แก
้
น อย่าปล่อยไฟมา โอ้โห โหดนะนาย โอ้โหไฟเจอไฟครับไฟเจอไฟครับหลับครับอีกตัวหนึ่งก็หลับไปครับอ้าปากค้างเลยสิครับพี่น้อง ลาก่อนครับเล็งหัวเล็งหัวแล้วยิงเลยโอ้ย โอ้ยรำคาญโอ้ย ไปครับเหรอ เอ้ย เล็งหัวแล้วยิงครับ หนีไปไหนครับพี่น้องจะหนีไปไหนจะรีบไปไหนโอ้ย
อ๋อสุดท้ายมี creeper ด้วยแน่เลยอ่ะ
creeper เหรอ อย่าคิดเช่นนั้นเลย
<laughs> มีนี่ยุ่งเลย
ยิงยิงไม่โดนวะ ไกลแค่นี้ยิงไม่โดนอีกกาม คืออะไรเด้งโอเคเรียบร้อย เกิดเป็นโกโก้ครันมันจุดพลุฉลองได้เอาของหายหมดเลย อุ้ย วอด ตอนนี้ ฉันมีเวทมนต์ที่กับบริษัทของฉันที่ทำให้ทำให้เธอทำตามที่เธอขอได้นะ เธอจะขอให้ช่วยพ่อไปทางซ้าย ทำตามที่แม่ต้องการไปทางขวา ให้เธอเลือกเอง ก็คือถ้าเกิดเป็นทางซ้ายก็คือ ทำตามที่พ่อเดี๋ยวนะ ทางซ้ายคือช่วยพ่อก็คือ ก็คือเราแบบไปช่วย พ่อที่โดนแม่จับไปนะครับส่วน ถ้าไปทางขวาคือทำตามที่แม่ต้องการก็คือให้พ่อไปกับแม่ให้แม่ไปกับพ่อนะครับ อ่ะคุณกิฟเลือกเลยแล้วกันนะ
ต้องไปช่วยพ่อสินะ
ก็คือทางซ้ายนะครับ
ซ้าย นี่เหรอ
ซ้ายเห็นนะ นี่เหรอ ผมไม่รู้นะว่าซ้ายที่เขาว่าคืออะไรหรือขึ้นได้ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ เห็นนะ แกรนช์ เอ๊ะกับทางเก่า ไม่น่าใช่แล้วมั้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ นี่ไงปุ่ม
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแหลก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  มีปุ่มเนอะ
มีปุ่มฮะ
เดี๋ยวนะ ปุ่มอยู่
พอดีหิมะมันเยอะก็เลยมันไม่เห็นนี่ไง ขวากับซ้าย
โอเคซ้ายคือช่วยพ่อ
ขวาเลือกแม่ ซ้ายเลือกพ่อ
ขวาโอเค อ่ะคุณกิฟต์จัดการ หนึ่งสองสาม อายะ จะทำอะไรของเธอกันแน่เนี่ย หนูขอโทษนะแม่ หยุดนะอายะ อุ้ย ฉันกำลังจะหายไปร่างกายของฉันกำลังจะหายไป แม่ อายะ ไม่อย่าไปนะแม่อุ้ยโห
เฮ้ย โอ้โห